เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาทดสอบระหว่างใช้กำลังไฟเยอะแต่ ISO น้อย กับใช้กำลังไฟน้อยแต่ ISO เยอะ แบบไหนจะให้แสงที่นุ่มนวลแล้วก็ดีกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปรียบเทียบกันในคลิปนี้ครับ โดยไฟที่ผมจะใช้ในคลิปนี้ก็คือ Ulanzi 60X COB ครับตัวนี้ก็เป็นไฟ LED คุณภาพสูงกำลังไฟอยู่ที่ 60 วัตต์ครับ ปรับเคลวินได้ตั้งแต่ 2,700 เคลวินไปจนถึง 6,500 เคลวิน มีเอฟเฟกต์แสง 12 รูปแบบ มีหน้าจอแสดงผลครับ แล้วก็น้ำหนักเบาเพียง 735 กรัมครับ รองรับทั้ง mini Bowens Mount และ Bowens Mount ครับ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะใช้เจ้าไฟดวงนี้เป็นไฟ key หลักครับ ติดตั้งเข้ากับ softbox นะครับขนาดประมาณ 90 เซนติเมตรครับ ผมจะทำการตั้งค่ารูปแบบสีเป็นแบบ S Cinetone นะครับ ซึ่ง phase สีของผมเนี่ยจะบวก 2 ครับ ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยผมจะลบ 2 ครับ เพื่อไม่ให้มันคมชัดมากจนเกินไป และนี่ก็คือการตั้งค่า S Cinetone ของผมครับ
และนี่ก็คือการตั้งค่าไฟแบบ 100% ครับ ใช้ F กว้างสุดแล้วก็ ISO ต่ำที่สุดครับ ลักษณะแสงที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ ใช้ไฟตัวเดียวเป็น key light นะครับ ก็คือ Ulanzi 60X COB ครับ ที่ 5,600 เคลวินและกำลังไฟ 100% ครับ แล้วก็ขอเปิดไฟ Background Light 2 ตัวนะครับ อันนี้ไม่น่าจะกินกับตัวแบบมากนะครับ อันนี้คือไฟที่มาจาก key light อย่างเดียวเลย ได้แสงประมาณนี้ครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปลอง ISO เยอะแต่ว่ากำลังไฟน้อยกันครับ ไปดูกัน ส่วนตอนนี้ผมทำการลดกำลังไฟลงเหลือ 50% ครับ เคลวินอยู่ที่ 5,600 เหมือนเดิม ตัวกล้องเนี่ยจะเพิ่ม ISO มา 1 stop นะครับ ก็คือ 250 ครับ ลักษณะแสงที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อเทียบกับแบบแรกเป็นยังไงบ้างครับ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังคิดว่า 60 วัตต์อาจจะไม่เพียงพอในการถ่าย home studio นะครับ ไม่จริงเลยครับ เพราะว่า 60 วัตต์เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับ อย่างตอนนี้ผมเปิดแค่ 50% เองก็ได้แสงที่เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อันนี้ถ้าเกิดในกรณีที่เพื่อนๆมีเลนส์ที่เป็น f กว้างแบบผมนะครับ f 1.4 เนี่ย การถ่ายก็จะค่อนข้างง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ต้องทำการดัน ISO ขึ้นเยอะ เดี๋ยวผมจะลอง test กรณีที่เพื่อนๆมีเลนส์ f 2.8 กับ f4 ให้ดูนะครับตอนนี้ทำการปรับเป็น f 2.8 นะครับ ISO 800 ก็ลักษณะแสงที่ได้จะเป็นประมาณนี้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะลองดัน f ขึ้นเป็นประมาณ f4 นะครับ คิดว่าที่ f4 เนี่ย เพื่อนๆ น่าจะมีเลนส์ที่เป็นค่า f นี้กันเยอะนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบให้ครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น f4 แล้วครับ ค่า ISO ตอนนี้อยู่ที่ 1,600 แล้วครับ ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว คิดว่าน้อยเนี่ยน่าจะเริ่มมาแล้วนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทดสอบในวันนี้ครับ โดยส่วนตัวผมนะครับผมรู้สึกว่าเจ้าตัวกำลังไฟเยอะแต่ ISO น้อยเนี่ยค่อนข้างให้แสงที่สวยกว่านะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากๆเลย อันนี้ผมก็ให้ทุกคนนะครับพิจารณาเอาเองแล้วก็อยู่ที่สถานการณ์ณหน้างานตอนนั้นด้วยนะครับว่าควรจะใช้กำลังไฟแบบไหน ISO แบบไหนครับ
และนี่ก็คือแสงที่ได้จากไฟ 60 วัตต์ของ Ulanzi ครับ เป็นไฟที่ค่อนข้างเบานะครับ แล้วก็เล็กพกพาได้ง่ายมากๆ อุปกรณ์ที่มีให้ในกล่องก็ค่อนข้างจะครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Reflector ตัวโดมสำหรับช่วย soft แสง และก็ตัวแปลงจาก mini Bowens mount เป็น Bowens mount ครับทำให้เราสามารถนำ softbox ที่เป็นแบบ Bowens mount ใส่กับไฟตัวนี้ได้ครับ ซึ่งตอนนี้ไฟ Ulanzi ก็จะมี 2 ตัวนะครับ มีรุ่น 40 วัตต์ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วด้วย อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เข้าไปกดดูกันได้ครับ ส่วนตัวนี้ที่ผมใช้ก็จะเป็น 60 วัตต์นะครับ เป็นกำลังไฟมาตรฐานที่เอาไว้ใช้ในห้องหรือว่าใน home studio แบบห้องของผมนั่นเอง ใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถเข้าไปกดสั่งได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านไว้ให้นะครับ และคลิปนี้สนับสนุนโดย Ulanzi Thailand และร้าน Zeta Shop Online นะครับ ขอบคุณมากครับ และถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Drunk Story หน่อยนะครับ เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆนะครับ ใครอยากดูคอนเทนต์แบบไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ได้ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ